มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำ
ที่ฟ้ากลับส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นหนทาง
เลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งต่างๆ
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
สถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ถึง วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
จากเจ้าชายสุขหลง
ี วันนี้เรามีธรรมะ
ทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีว
ที่มากมายีแห่งไหลหลง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ร่องรอยสุดสร้างเวทีนา
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้
ธรรมจารีสุขังเสติ
ไม่ใช่หนทางสว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ของ
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ที่จะ
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุคติงคัจฉติธรรมจารี
เธอปล่อยให้มันร่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำ
ละเลยและลืม
และเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลาย ย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่มีแรงใดที่จะ แรงที่จะมีพลัง ยิ่งกว่ากรรม และก็ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย นี่ท่านตรัสถึงเรื่องกรรมคือการกระทำของแต่ละท่านแต่ละคน กรรมเป็นคำกลางๆนะถ้าเราเอา เอา ความดีหรือความชั่วไปใส่ก็จะเป็นกรรมดีการกระทำที่ดีกรรมชั่วการกระทำที่ชั่ว กรรมดีก็มีผลเป็นความสุขกรรมชั่วก็มีผลเป็นความทุกข์ นะที่เราได้มีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขก็เพราะว่าผลกรรมความดีที่เราได้ทำไว้ มันก็ค่อยๆทยอยให้ผล และที่เรามีความทุกข์ ได้รับความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อน ก็เพราะว่าเราทำกรรมไม่ดีนะทำอกุศลกรรม ทำสิ่งที่ไม่ดีไว้แล้วก็ต้องได้รับ ความทุกข์ความลำบากนั้น คือไม่มีใครที่จะปฏิเสธเรื่องผลแห่งกรรมที่ตัวเองกระทำลงไปได้ ไม่ว่าจะไปหลบไปซ่อนอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะ เรียกว่า หนีไม่พ้นหนีไม่พ้นกรรม โดยเฉพาะเรื่อง อ่าเรื่องกรรมดีก็ไม่ต้องพูดถึงหรอกกรรมดีเรามีความสุขอยู่แล้วถ้าเราทำ กรรมนี่คือสิ่งที่เราทำด้วยเจตนาด้วยความตั้งใจ แต่ ที่เราทำกรรมชั่วกรรมสิทำสิ่งที่ไม่ดีนี่ เรา ก็ต้องได้รับผลแห่งความแห่งความทุกข์ยากลำบากนั้นๆ แล้วก็หนีไม่พ้น เช่นเดียวกัน นะเราจึงต้องระมัดระวัง ในเรื่อง การกระทำกรรมต่างๆของเรา มีบทประพันธ์บทหนึ่งที่ท่านกล่าวไว้ว่าจะซ่อนกายในกลีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายาในสมุทรสุดวิสัย ถึงซ่อนตัวในป่าเขาลำเนาไพรณที่ใดพ้นจากกรรมนั้นไม่มีนะ เรียกว่าจะไปซ่อนตัวอยู่ไหนก็แล้วแต่กรรมก็ตามให้ผล จะไปอยู่ต่างประเทศอยู่นอกประเทศอยู่นอกโลกนะกรรมก็ตามให้ผลอยู่ตลอด ในปัจจุบันเราคงจะเห็นอยู่แล้ว ใน คนคนที่ได้รับผลกรรมหรือกับชีวิตของคนเรา ชีวิตของคนเราที่เราได้รับผลบาปผลกรรมต่างๆยกตัวอย่างอย่าง หลวงตาตอนเป็นสามเณร ไม่ค่อยได้ทำบุญหรือชาติก่อนๆก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำบุญไม่ค่อยได้บำเพ็ญทาน ไม่ค่อยได้เสียสละวัตถุสิ่งของเพื่อประโยชน์แก่ผู้ใด บวชเป็นสามเณรแล้วค่อนข้างจะลำบากไปบิณฑบาตก็ไม่ค่อยได้นะ ไม่ค่อยมีญาติโยม ใส่ให้ ก็เลยคิดเอ๊ะทำไมเราไปบิณฑบาตไม่ค่อยได้ คงเป็นเพราะเราไม่ค่อยได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญทานกับผู้ใด ก็เลย ตั้งใจใหม่ทีนี้ใครมาชวนทำบุญทำเลยทีนี้บำเพ็ญทาน บริจาคไปตามที่เรามี มีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำตามสมควร ทำอยู่เรื่อยๆนะ ทีนี้ก็ดีขึ้นทีนี้ไปบิณฑบาตที่ไหนก็มีญาติมีโยมใส่ให้พอสมควร ถึงจะไม่มากเหมือนพระศรีวลีแต่ว่าก็ มีญาติมีโยมให้ความอุปถัมภ์บำรุง นี่เรียกว่าเป็นผลบุญกุศลทานบารมีที่เราได้ บำเพ็ญให้เป็นไปอยู่แล้ว และเรื่องที่ไม่ดีทีนี้เรื่องที่ไม่ดีอย่างโยมโยมแม่ของของหลวงตาโยมแม่ของหลวงตาเนี่ยท่านเป็นคนขยันขันแข็งหาปูหาปลาหากบหาเขียดนะ หามาก็เพื่อมาเลี้ยงลูกหลานนั่นแหละ เพราะว่า มีลูกหลานหลายคนก็ต้องขยันหากิน ทีนี้เมื่อตอนที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ท่านป่วยด้วยโรคอย่างหนึ่งแต่ว่ามือไม้ของท่านเนี่ยหงิกงอจะดึงออกก็ไม่ออกนะปวด ไปตามนิ้วตามอะไรต่างๆตามนิ้วตามแข้งตามขาของท่าน อ่าแล้วก็มาพิจารณาดูโอ้โยมแม่เรานี่เคยทำบาปแต่ก่อนหักขากบหักขาเขียด หักคอปลานะหาปูหาปลาเก่งทำเป็นนิสัยทำเป็นประจำ ผลบาปมันก็เลยมาให้ตอนที่ใกล้จะสิ้นชีวิตได้รับความเจ็บไข้ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยแต่พอท่านสิ้นชีวิตแล้วร่างกายก็ปกตินะเหยียดแข้งเหยียดขาได้ปกติ เนี่ยท่านทั้งหลายนี่คือผลผลบาปผลกรรมมันมีโอกาสที่จะให้ผลกับเรา เราต้องควรจะทำบุญทำกุศลเพิ่มเติมนะเพื่อให้บาปของเราที่ความชั่วของเรามันเจือจางลงให้มีผลเบาลงไปอีก ในครั้งพุทธกาลก็มีเหมือนกันนะพระ พระเจ็ดรูป นะพระจำนวนเจ็ดรูปพากันไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วก็จะไปเฝ้าเดินทางจะไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในระหว่างทางก็ไปแวะพักที่วัดแห่งหนึ่ง พระเจ้าของที่ก็ให้ไปอยู่ในถ้ำ พอตกดึกมาเกิดลมพายุฝนตกหนัก ก้อนหินก้อนใหญ่ก็กลิ้งมาปิดถ้ำปิดปากถ้ำไว้ พระข้างในทั้งเจ็ดรูปก็ออกไม่ได้ตื่นเช้ามาออกไม่ได้พระข้างนอกเห็นก็โอ้ยตายแล้วก้อนหินมาปิดปากถ้ำได้ยังไงพระ อาคันตุกะที่มาพักอยู่ที่นี่จะออกได้ยังไงเรามาช่วยกันมาช่วยกัน ช่วยกันดันเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะเอาอะไรมาดันมาดึงออกก็ไม่ออก หมดปัญญาคิดว่ามรณภาพได้ละพระทั้งเจ็ดรูปอยู่ในถ้ำนั้น แต่พอถึงวันที่เจ็ดเนี่ยก็เกิดลมฝนอีกมาพัดก้อนหินออก ออกเอง โดยธรรมดาธรรมชาติพระเหล่านั้นก็ได้ออกมานะ พร้อมเลยหิวโซเลยเนี่ยทั้งทั้งเจ็ดรูป นะทั้งเจ็ดรูปหิวโซเลย ก็ได้รับการเยียวยารักษาให้ฉันภัตตาหารแล้วก็มีเรี่ยวมีแรงมาก็เดินทางไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เล่าให้พระพุทธองค์ฟังพระพุทธองค์ก็บอกว่านี่แหละที่ท่านทั้งหลายเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเคยทำบาปทำกรรมมาแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยพวกท่านเป็นเด็กเลี้ยงโคเป็นเด็กเลี้ยงวัวนะไปเลี้ยงวัวแล้วก็ไปเจอพญาเหี้ยตัวเงินตัวทองพากันไล่จับนะพญาเหี้ยมันก็ไล่มันก็วิ่งเข้า วิ่งเข้ารู วิ่งเข้ารูข้างๆจอมปลวก รูนั้นน่ะมันมีรูเล็กรูน้อยอยู่ถึงเจ็ดรูพวกท่านก็เอาอ่าเอาใบไม้เนี่ยปิดไว้ ปิดไว้ทั้งหมดเลยไม่ให้มันออกเอา อ่าปิดไว้แล้วก็พากันไปวิ่งเล่นบอกว่าเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเอาออกก็ได้ลืมเลยทีนี้ลืม ลืมพอวันต่อมาก็ไปเที่ยวทางอื่นหาพาวัวไปหาอยู่หากินทางอื่น อีกเจ็ดวันกลับมานี่มาเจอคิดได้ก็ไปดูที่จอมปลวกก็ไปเห็นใบไม้ใบอะไรที่ตัวเองอุดรูพญาเหี้ยนั้นเหี้ยตัวใหญ่นั้นก็พากันเอาออกเหี้ยมันก็คลานออกมา ไม่ได้กินอาหารถึงเจ็ดวันหิวโหยนะเด็กพวกนี้ก็มีใจเอ็นดูมีใจกรุณา นะทั้งเจ็ดคนนี่ก็เลยปล่อยเหี้ยไปไม่ทำลายมันไม่ไม่ทำลายชีวิตของมันปกติก็จะเอาไปย่างกินแล้วล่ะ พระพุทธองค์ก็บอกว่านี่แหละเพราะเหตุที่ท่านทั้งหลายนี่ไปกักขังเหี้ยไว้พญาเหี้ยตัวเงินตัวทองนั้น อยู่ในรูถึงเจ็ดวันไม่ได้กินข้าวกินปลาพวกท่านก็เลยถูกกักขังในถ้ำเช่นเดียวกัน เนี่ยยังดีนะเนี่ยยังดีนะเนี่ยไม่ได้ทำลายชีวิตมันไม่งั้นตกนรกนะพวกท่านนี่นะตกนรกนะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นี่ นี่แหละท่านทั้งหลายก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์กับเราท่านทั้งหลาย เวลาเราทำอะไรก็ให้คิดพินิจพิจารณาเสียก่อนว่าสิ่งที่เราทำลงไปเป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ กับชีวิตของเรากับชีวิตผู้อื่นให้รู้จักคิดหน้าคิดหลังนะ คิดหน้าคิดหลังนะโบราณท่านสอนทำอะไรให้รู้จักคิดบ้างให้รู้จักคิดหน้าคิดหลังไตร่ตรองดีๆอย่าทำตามอารมณ์อย่าทำตามใจอยาก บางคนทำตามอารมณ์ทำตามใจปรารถนาติดคุกติดตารางได้รับความทุกข์ยากลำบาก ชีวิตก็จะเรียกว่า ได้รับความทุกข์ยากลำบากไปตามวัดตามวาบางทีนี่ปากคะนองพูดไปทั่ว กลับมาไม่สบายอย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในโลกนี้นี่เราก็ต้องระมัดระวังเราไปที่ไหนทำอะไรมีชีวิตอยู่ประจำวันของเรานี่ ให้พิจารณาก่อนค่อยทำอย่าทำด้วยความคึกความคะนองนิสัมมะการนังไสโยคิดเสียก่อนค่อยทำดีกว่าอากตังทุกกตังไสโยความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าอย่าทำไปด้วยความคึกคะนองเพราะเราทำไป ทางกายก็เป็นกายกรรมทางวาจาก็เป็นวจีกรรมคิดนึกทางใจก็เป็นมโนกรรม อย่าคิดว่ากรรมต่างๆที่เราทำนั้นมันจะไม่ให้ผล ขี้ฝุ่นเล็กๆที่มันปลิวอยู่ตามอากาศมันปลิวเข้าตาเรานี่เรายังปวดแสบนะปวดแสบจนกว่าขี้ฝุ่นนั้นจะออกจากตาเห็นไหม แม้แต่เพียงเล็กๆน้อยๆก็อย่าไป อย่าไปคิดว่ามันไม่มีผลไม่เกิดผลกับเรา ให้เราระมัดระวังมีสติในการทำทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเราก็จะรอดปลอดภัยจากจากกรรมนะจากกรรมจากกรรมที่เราทำถ้าทำดีก็ดีไปนะถ้าทำไม่ดีก็นี่แหละ ก็ได้รับความทุกข์ยากลำบากความเดือดร้อนขึ้นมาจะไปตีโพยตีพายก็ไม่ได้ต้องยอมรับยอมรับยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะความประมาทของเราเพราะฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายจงเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิดธรรมสวัสดีเจริญพร